สวัสดีครับ ต่อไปเป็นตอนที่ สาม นะครับ ตอนสุดท้ายของการอินทิเกรตโดยการแทนด้วยฟังก์ชันตรีโกณแล้วนะครับ มาดูข้อ แปด นะครับ ข้อ แปด ข้อ แปด เนี่ยเราก็เอาตัวโจทย์ครับ ตัวโจทย์คือตัวนี้ ตัวโจทย์คือตัวนี้ เอาไปเทียบใช่ไหมเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิม ซ้ำๆซากๆ แต่ก็ยากทุกข้อ นะครับ เอาไปเทียบเห็นไหม x กำลังสองลบหนึ่งกำลังสองแล้วก็ square root ก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่า u ก็คือ x a ก็คือ หนึ่ง m ก็คือ หนึ่ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดให้อยู่ในรูปนี้ใช่ไหม u เท่ากับ a sec theta u ก็คือ x a ก็คือ หนึ่งเห็นไหมแล้วก็ sec theta เอาไปทำอะไรก่อน เอาไป diff ก่อนใช่ไหม dx by d theta diff sec ได้อะไร diff sec ได้ sec tan จำได้อยู่ใช่ไหมครับ diff sec ได้ sec tan เพราะฉะนั้น dx เท่ากับ sec x เอ้ย sec theta tan theta d theta ใช่ไหมครับ อันนี้คืออันแรก แล้วก็อันที่ สองทำไงนะ อันที่ สอง ก็คือทำเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม sec ก็คือ x ส่วน หนึ่ง ใช่ไหมโอเคอ่าข้ามฉากชิดฉากฉากชิด ฉากฉากคือ x ชิดคือ หนึ่ง อันนี้ก็พีทาโกรัสเรียบร้อย ทันไหมครับ อืม เรียบร้อย เนี่ยตรงต้องคล่อง ตรงตรงไอ้สองอันที่ต้องกำหนดทุกครั้งเนี่ยต้องคล่องเลยนะครับ อ่ะเรากลับมาที่โจทย์นะครับ กลับมาที่โจทย์ ก็จะกลายเป็น integrate นะครับ ไอตัวบนนี่มันเป็น square root ใช่ไหม square root นี่ต้องดูจากสามเหลี่ยม กลับมาที่สามเหลี่ยมนะครับ เป็น tan theta เท่ากับข้าม แล้วก็ส่วนชิด เพราะฉะนั้น root x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับ tan ไอ้ตรงนี้ไม่งงเนาะ คือเราต้องเอา เราต้องเอาตัวที่มันเป็นตัวที่เราอยากได้ก็คือตัวเนี้ยกับที่มันเป็นตัวเลขอะนะครับ ไม่เอาตัวแปรนี่นะ มันจะทำให้ยากขึ้น เท่าตัวแปรมันก็จะยิ่งยากขึ้นดิถูกถูกต้องไหมนะครับ โอเค อ้าวเราก็ได้อะไรนะเอ่อ integrate อะไรนะครับ อ๋อ ตัวตัว root ข้างบนนี่ใช่ไหมตัว root ข้างบนก็คือได้ tan theta ใช่ไหมก็จะเป็น tan theta ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย x กำลังสี่ x คือตัวนี้ ก็คือเป็น sec กำลังสี่เซตาแล้วตัวนี้คือ dx dx ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น sec เซตา tan เซตาแล้วก็ d เซตาครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น integrate ใช่ไหม sec ตัดข้างล่างก็เหลือ sec กำลังสาม ใช่ไหม แล้ว tan คูณ tan ใช่ไหม tan คูณ tan ก็ได้ tan ยกกำลังสอง เซตาแน่นอนครับเราก็ควรจะแยก เราก็ควรจะ แยกหรือทำหรือว่าเปลี่ยนเอออะไรสักตัวหนึ่ง นะครับโอเคนี่ทำอะไรยังไงดี อ๋อ เปลี่ยนตัวข้างบนดีกว่าถ้าเปลี่ยนตัวข้างล่างน่าจะยาก นะครับอ่ะเปลี่ยนตัวข้างบนจำได้ไหม sec กำลังสองเซตาลบ tan กำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้น tan กำลังสองเซตาก็เท่ากับ sec กำลังสองเซตาลบหนึ่ง อ่ะเปลี่ยนเป็น sec กำลังสองเซตาลบหนึ่งส่วน sec กำลังสามเซตา d เซตาครับ โอเคไหมอืม แล้ว คือถ้าเราเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนข้างบนจะง่ายกว่า นะครับเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะข้างบนนะแล้วแล้วข้างล่างเราไม่ยุ่งใช่ไหม มันจะสามารถแยกเป็นยังไงครับ อย่างเงี้ย แยกเป็นแบบสวยๆเงี้ย เออแยกเป็นอย่างเงี้ย โอเคไหมครับและไอตัวตัวหน้า sec กำลังสองกับ sec กำลังสามก็เหลือว่าหนึ่งส่วน sec ตัดเหลือ sec เดียว อันนี้หนึ่งส่วนไซน์หนึ่งส่วนไซน์ก็คือ หนึ่งส่วนไซน์ก็คือ cosec นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอโทษไม่ไม่ใช่ไซน์ขอโทษเขียนเป็นไซน์ได้ไงเนี่ย บางคนงงไงมัน sec กำลังสามใช่ไหมขอโทษ มันก็แยกเป็นอย่างนี้เออเห็นไหม นะครับก็คือเป็นตัวนี้แล้วก็ลบด้วยตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นไซน์ก็จะงงเลยนะครับ โอเคเอาใหม่นะ sec กำลังสองตัด sec กำลังสามเหลือ sec เดียวใช่ไหมอ่ะละอันนี้หนึ่ง หนึ่งส่วน sec กำลังสาม ใช่ไหมหนึ่งส่วน sec กำลังสามก็คือ หนึ่งส่วน sec ก็คือ cos แล้วไอ้ข้างหน้ามันก็เป็นหนึ่งส่วน sec เหมือนกันนะก็คือ cos ทันไหมครับหนึ่งส่วน sec ได้ cos โอเคคราวนี้ ตอนนี้เราเราถึงตรงนี้เราถึงตรงนี้แต่คราวนี้เราเราจะไปงี้ครับ คือ เราเกือบจะได้คำตอบแล้วแต่เราจะไปติดตัวนี้ ติดตัวนี้ เราจะแยกมาคิดก่อน มันเป็น integrate cos กำลังสามเซตา d เซตาใช่ไหมเราจะมาแยกคิดตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอากลับมาแทนโอเคไหมครับ integrate cos กำลังสามเซตา d เซตา เราก็แยกเป็นอะไรเอ่ย integrate cos กำลังสองเซตา cos เซตาแล้วก็ d เซตาครับ แล้ว cos กำลังสองมันคืออะไรนะหนึ่งลบไซน์กำลังสองเซตาเอกลักษณ์ตรีโกณนะจำได้ปะ เออน่าจะจำได้อันนี้คือเอกลักษณ์ตรีโกณ นะครับ cos กำลังสองได้หนึ่งลบไซน์กำลังสองเนาะแล้วเรา substitution ก็คือเราให้ w เป็น w เป็น sin ใช่ไหม dw by d theta diff sin ได้ cos เพราะ d theta คืออะไร dw ส่วน cos ใช่ไหม ทันไหมครับเนี่ย ก็จะกลายเป็นหนึ่ง integrate หนึ่งลบ sin เซตาคือ w w กำลังสอง ใช่ไหม แล้วก็ cos เซตา d เซตาคือตัวนี้ใส่เข้าไป dw ส่วนอะไร cos ตัด ตัด เห็นไหม ก็จะเหลือเป็น integrate หนึ่งลบ w กำลังสอง dw integrate หนึ่งได้ w integrate w กำลังสองได้ w กำลังสามส่วนสาม integrate ธรรมดา แต่ w คืออะไร w คือ sin ข้างบน เอามาใส่ ก็ได้ sin ลบ sin กำลังสามเซตาส่วนสาม ใช่ไหมครับ เออ ไอเนี้ย ไอที่เราได้เนี่ย ก็คือตัวนี้ไง เออ เอากลับมาแทน อ่ะ เราก็จัดการเลยนะครับ integrate cos integrate cos ได้ sin ลบ integrate ตัวนี้ integrate ตัวนี้ได้ตัวนี้ ใช่ไหม ก็ได้ sin ลบ sin กำลังสามเซตาส่วนสามบวก c ใช่ไหม sin ลบ sin หาย ใช่ไหมครับ ลบลบได้บวก เออ เพราะฉะนั้นมันจะได้ตัวนี้ อืม แล้วก็สุดท้ายก็แปลงกลับ เอาสามเหลี่ยมมาช่วยหน่อย สามเหลี่ยมมาช่วยปึ๊บ สามเหลี่ยมมาช่วยหน่อยปึ๊บ อ่ะ แปลงกลับนะครับ เราต้องการอะไรนะ เราต้องการไซน์ใช่ไหมไซน์คืออะไร ไซน์คือข้าม ข้ามก็คือ root x กำลังสองลบหนึ่งส่วนฉาก ฉากคือ x ใช่ไหมข้าม ฉาก ได้ใช่ไหม โอเค แล้วก็ ยกกำลังสามใช่ไหมยกกำลังสามอันนี้คือไซน์นะ ยกกำลังสาม แล้วก็มีหนึ่งส่วนสามข้างหน้า เพราะมันส่วนสามก็คือหนึ่งส่วนสามใช่ไหมแล้วก็บวกอะไรครับ บวกสี่อันนี้ก็คือข้ออะไร ข้อ ข้อที่แปด นะครับ ได้ไหมครับ อืม ก็นิดนึงนิดนึง ดูมีความ ลุงลังนิดนึงนะครับ โอเค ผ่านไหมครับ อืม คราวนี้มาถึงข้อ ข้อที่คิดว่าน่าจะยากสุดละ คือข้อ ข้อสอง นะครับ ยากสุดแต่เอาไว้ดันเอาไว้ข้อต้นๆเลยนะครับ ไอตัวนี้ root อะไรเนี่ย integrate x กำลังสอง root ห้าบวก x กำลังสอง นะครับ โอเค ลองดูซิ ลองดูซิทำยังไงนะครับ ไอตัวนี้มันอยู่ในฟอร์มของอะไร ของตัวนี้ เออ อยู่ในฟอร์มของตัวนี้ นะครับ เออ ได้ไหมได้ไหม โอเค ซึ่งเราจะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยใช่ไหม ก็คือเอาไปเทียบ ห้า ห้า ก็คือ root ห้ากำลังสอง x ใช่ไหม x กำลังสอง แล้วก็ยกกำลังหนึ่งส่วนสองเห็นไหม square root ก็คือกำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหม ถูกต้องไหมเอาตัวโจทย์เรามาเทียบ เราก็จะได้ว่า a คืออะไร a คือ root ห้า u คือ x m คือหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องสมมุติให้เป็นตัวนี้ u u คือ x a คือ root ห้า tan theta เออ x เท่ากับ root ห้า tan theta เอาทำอะไรนะ เอามา diff ก่อนไหม dx by d theta diff tan ได้อะไรครับ sec กำลังสองเจอบ่อยมาก ใช่ไหมเพราะฉะนั้น dx เท่ากับเท่าไหร่ root ห้า sec กำลังสอง theta d theta ปึ๊บ โอเค แล้วก็สร้างสามเหลี่ยมใช่ไหม tan theta เท่ากับ x ส่วน root ห้า ปึ๊บ ข้ามชิด ใช่ไหม tan คือข้ามชิดใช่ไหมอันนี้ก็พีทาโกรัส ก็จะเป็นห้าบวก x กำลังสอง เรียบร้อยครับ กลับมาที่โจทย์เรา กลับมาที่โจทย์เรา integrate x กำลังสองส่วน root ห้าบวก x กำลังสอง dx ใช่ไหม ก็จะมีค่าเท่ากับ integrate x x คือตัวนี้ root ห้า tan root ห้า tan ยกกำลังสอง dx ตัวมา dx dx คือตัวนี้ ก็จะเป็น root ห้า sec กำลังสอง theta d theta หารด้วย ไอตัว square root ข้างล่างนี่ใช่ไหม square root ข้างล่างต้องไปดูสามเหลี่ยม กลับมาที่สามเหลี่ยม ข้ามฉากชิดฉาก cos theta เท่ากับชิด root ห้าฉาก คือตัวนี้ ใช่ไหมครับ แสดงว่า root ห้าบวก x กำลังสองเท่ากับ root ห้าส่วน cos ก็คือหนึ่ง หนึ่งส่วน cos คือ sec sec theta เพราะฉะนั้น root ห้าบวก x กำลังสองนี่คือ root ห้า sec theta แล้วก็เอามาใส่ตัวนี้ root ห้า sec theta เออ เห็นไหมครับ โอเค อ่าอะไรตัดได้บ้าง root ห้าตัด root ห้า sec นี่เหลือ sec เดียว นะครับมันข้างบนก็จะกลายเป็น integrate root ห้ากำลังสองได้ห้า tan กำลังสอง ใช่ไหมเหลือ sec เดียว แล้วก็ d เลยครับ d เซตาเออเหลือ sec เดียวแล้ว d เซตานะครับ ทันไหมอืมคราวนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้ อันนี้เรามีอะไรนะ sec กำลังสองลบ tan กำลังสองเท่ากับหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้น tan กำลังสองเท่ากับ sec กำลังสองเซตาลบหนึ่งอ่ะถูก ก็จะกลายเป็นดึงห้ามาข้างหน้าไหมดึงห้ามาข้างหน้าปุ๊บ tan กำลังสองก็จะเป็น sec กำลังสองเซตาลบหนึ่งแล้วก็ sec เซตา d เซตาทันไหมครับ ทันเนาะโอเค คราวนี้ ก็จะกลายเป็น sec นี้ก็ต้องกระจายเข้าไป เออ อันนี้ก็จะเป็น sec กำลังสามเซตาลบ sec เซตา d เซตาอ่าเห็นไหมครับมันเราจะตอนนี้เราจะถึงแค่นี้ เราจะพักตัวนี้ไว้นะครับ พักตัวนี้ไว้ เราจะมาแยก เราจะมาแยกคิดแต่ละตัว ตัวแรก ตัวแรกคือตัวนี้ เราดอกจันไว้นะว่าเราถึงตัวนี้นะ นะครับ เอาเป็นเป็นสมการที่หนึ่งก็ได้นะครับ เราจะมาดูตัวหลังก่อน integrate sec เซตา d เซตาอ่า integrate sec เซตานะครับ integrate sec เซตา d เซตาเนี่ยเอ่อถ้าดูคลิปที่คลิปที่สองหรือเปล่าเออนะคลิปที่สองบอกให้บอกว่าให้ให้จำตัวนี้ integrate sec เซตา d เซตาเนี่ยมันคืออะไร มันคือ ln sec บวก tan เออให้จำใช่ไหมนี่ ln sec บวก tan โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวหลังตัวหลังไม่มีปัญหาละ คราวนี้มันจะยากยากตัวหน้า ยากตัวหน้าก็คือ integrate sec กำลังสามเซตา d เซตาเนี่ยเพิ่มมันจะมันจะยากตัวเนี้ยเนี่ยยากไอ้ตัวหน้าเนี่ยเออนะครับ ซึ่งนะครับ เราก็จะทำให้มันเป็นอ่า integrate นะครับ sec เซตา sec กำลังสองเซตา d เซตาเออมันต้องคือมันจะแยกเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราจะใช้อ่า by part เออตรงนี้จะใช้จะใช้ by part เข้ามาช่วยนะครับ ใช้ by part เข้ามาช่วยก็คือเอ่อ u อ่ะเท่ากับ sec เออ u เท่ากับ sec แล้วก็ dv ครับ เท่ากับเอ่อ sec กำลังสองเซตา d เซตาจำ by part ได้ไหมนะครับ ต้องไปเรียน by part ก่อนนะครับ integrate โอ้ย เสียงหาย integrate u แล้วก็ dv อันนี้ก็คือ by part ใช่ไหมตรง u นี่ต้อง diff ใช่ไหม diff sec ได้ sec tan อืม ใช่ไหมครับ diff sec ได้ sec tan นะครับ เพราะฉะนั้น du du ได้ sec theta tan theta d theta แล้วไอ้ตรงนี้ต้อง integrate ใช่ไหม integrate sec กำลังสองได้ tan เพราะว่า diff diff tan ได้ sec กำลังสองไง integrate sec กำลังสองได้ tan อันนี้จำได้นะ ไปไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าไงครับ เดี๋ยวขอเพิ่มหน้าก่อน ไม่ไม่พอ โอเคนะครับ เราจะได้ว่า integrate sec กำลังสาม theta d theta ของเราเนี่ย มันก็จะเข้าสูตรไปเลยนะ uv ลบ integrate v du ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าด้านขวาไม่เรา by part ใช่ไหมมันจะได้เป็น uv ลบ integrate v du เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น sec กำลังสาม theta d theta เท่ากับ u u คือตัวนี้ ก็คือ sec theta v ก็คือตัวนี้ ก็คือ tan theta ลบ integrate v ก็คือ tan theta du ก็คือ sec du คือตัวนี้ใช่ไหม ก็เป็น sec theta tan theta แล้วก็ d theta เห็นไหมครับ uv ลบ integrate v du ก็จะกลายเป็น integrate sec กำลังสาม theta d theta เท่ากับ sec theta tan theta ลบ integrate นะครับ tan กำลังสองใช่ไหม integrate tan กำลังสอง sec theta d theta เออใจเย็นนะใจเย็นนะ ตาระวังตาลายนะนะครับ ซึ่ง ไอตัวหลังเนี่ย ไอตัวหลังเนี่ย หลายคนว่ามันคุ้นๆนะ ไอตัวนี้มันคุ้นๆนะ เออ ไอตัวหลังเนี่ยคุ้นๆ ซึ่ง integrate tan กำลังสอง theta d theta เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ integrate tan กำลังสอง sec theta d theta ที่เพิ่งเพิ่งไฮไลท์เนี่ย มันคือตัวนี้ไง มันคือตัวนี้ไง เนี่ย เห็นไหมมันคือตัวนี้ไง เออ ใช่ป่ะ แล้วมันจะ มัน มันคือตัวนี้อะแล้วมันจะมาเป็นที่ตัวนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะกลายมันก็จะกลายมาเป็นตัวนี้ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นมันคือตัวเนี้ย แล้วก็ตัวนี้ย้อนมาแทน ปึ๊บ ได้ไหมได้ไหมดูออกมาเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็น integrate sec กำลังสามเซตาลบ sec เซตา d เซตาครับ อีกทีหนึ่ง ใช่ไหมโอเค แล้วเราก็จะกลายเป็น integrate sec กำลังสามเซตา d เซตาเท่ากับ sec เซตา tan เซตาลบ integrate sec กำลังสามเซตาบวก ลบลบเป็นบวกนะ integrate sec เซตา d เซตาไอตัวเนี้ยย้ายไปบวกตัวนี้ครับ เป็นสอง integrate sec กำลังสามเซตา d เซตาเท่ากับ sec เซตา tan เซตาบวก integrate sec เซตา integrate sec เซตานี่ไง ln sec บวก tan ใช่ไหมก็จะกลายเป็น ln abs sec บวก tan เออ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น integrate sec กำลังสามเซตา d เซตาก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองย้ายสองไป แล้วก็เป็นตัวนี้ โอ้โห ก็จะได้ นี่ไงครับ นี่คือ integrate sec กำลังสามเซตาคราวนี้มากลับมาที่สิ่งที่เราอยากได้ เราอยากได้ตัวนี้ใช่ไหมนี่คือ คือสิ่งที่เราอยากได้คือตัวนี้นะครับ โอ้โห มากันเต็มเลย ลบก่อน เออ เรา เราอยากได้ตัวนี้ ใช่ไหมเนี่ย นี่คือ นี่คือสิ่งที่ สิ่งที่เราอยากได้จริง ๆ คือตัวนี้นะครับ ก็คือเมื่อกี้เรา integrate ถึงตัวนี้ใช่ไหมอ่ะ เราก็จะจัดการต่อ ก็จะเท่ากับห้า แล้วก็ integrate ตัวหน้าเนี่ยเพิ่งได้ไง เพิ่งได้ไง เนี่ย integrate ตัวหน้าคือตัวนี้ไง เนี่ยที่เพิ่งได้ไง เออ ได้ตัวนี้ ก็มาใส่ปึ๊บ โทษ ใช่ไหมลบ integrate sec ก็ ln abs sec บวกอะไรครับ บวก tan ใช่ไหมแล้วก็บวกอะไร บวก c เออ บวก c นะครับ เพราะฉะนั้น เออเราก็จะแปลงกลับใช่ไหมโดยใช้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอยู่ไหน สามเหลี่ยมอยู่ไหน โอ้ข้อนี้ตายทำในห้องก็ตายนะครับทำสักครึ่งหนึ่งแล้วก็หนีไปทำข้ออื่น <laughs> นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นกระจายห้าเข้าไปนะห้าส่วนสองใช่ไหมห้าส่วนสอง sec sec ก็คืออะไร ข้ามฉากชิดฉาก ชิดฉากฉากชิด ฉาก ชิด คือตัวนี้ tan tan คืออะไร tan คือข้ามชิด คือตัวนี้ใช่ไหมบวก ln abs sec sec คือตัวนี้ tan tan คือตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ ลบ เอา ห้า เข้าไปคูณตรงนี้ด้วยก็เป็น ห้า ln ใช่ไหมห้ามันอยู่หน้าสุดมันต้องกระจายให้ทุกทุกทุกตัว ใช่ไหมครับ sec บวก tan อืม แล้วก็บวกอะไร บวก สี่ จบ ไม่จัดละ ลายตายากมาก ไม่ออกมั้ง เออ ไม่รู้นะครับ โอเค โอ้โห นี่ ซูมเอาก่อน นะครับ นี่ซูมหน้าแรกก่อนปึ๊บ หน้าแรก อ่า อันนี้ หน้าสองเพื่อใครอยากจะแคปนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ขอให้โชคดีครับ get A get A สวัสดีครับ